ในรายการสัปดาห์นี้ Metal Gear ภาค สาม อาจจะได้รับการรีเมคโดยสตูดิโอใหม่ ผู้สร้างซีรีส์ Sonic โดนจับข้อหาใช้ข้อมูลภายในในการซื้อขายหุ้น Activision Blizzard หยุดการขายเกมในจีนหลังจากมีปัญหากับ NetEase NCsoft ประกาศเปิดตัวเกมใหม่ Project Triple L จี ที เอ เกือบได้รับการสร้างเป็นหนังแต่ว่า Rockstar เนี่ยปฏิเสธ รวมไปถึงข่าวน่าสนใจอื่นอีกมากมาย สวัสดีครับผม Lockon Starfish ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัปดาห์นี้ในวงการเกม ประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่านะครับ คือมันมีข่าวลือว่า Metal Gear ภาค สาม เนี่ยอาจจะได้รับการรีเมคโดยสตูดิโออื่น หลังจาก Silent Hill กลับมาอย่างเป็นทางการเนี่ย เหมือนโคนามิจะกลับมาทำเกมคอนโซลอย่างจริงจังแล้วนะครับ ซึ่งข่าวลือรอบนี้ก็เป็นหนึ่งในเกมที่มีคนชอบมากที่สุดตลอดกาลอย่าง Metal Gear Solid ทรี Snake Eater ที่วางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันสี่ สำหรับเครื่อง พี เอส สอง เกมจะพัฒนาโดย Virtuos Studio ที่เขียนในโปรไฟล์เว็บ LinkedIn ว่ากำลังพัฒนาเวอร์ชันรีเมคของเกม Action Adventure Triple A โดยเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเว็บไซต์ก็มีการอัปเดตข้อมูลอีกครั้งนะครับ ว่าโคนามิเนี่ยคือลูกค้าเจ้าหนึ่ง และจะใช้ Fox Engine ในการพัฒนาโปรเจกต์ใหม่ เหตุผลหนึ่งที่หลายคนเดาว่าเป็นเกมภาค สามเนี่ยก็เพราะว่าโคนามิเนี่ยเหมือนจะชอบเลือกเอาภาคที่นิยมมากสมัยเครื่อง พี เอส สอง เนี่ยมารีเมคก่อน แถมตามไทม์ไลน์นะครับเกมภาค สาม ก็จะมีเนื้อเรื่องที่มาก่อนด้วย เลยเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับที่จะแนะนำเกมนี้ให้กับกลุ่มผู้เล่นใหม่ อีกสิ่งหนึ่งที่คนคาดเดาก็คืออาจจะไม่ใช่การรีเมคแบบเปลี่ยนโครงสร้างเกมใหม่หมดให้ทันสมัยมากขึ้นแบบ Resident Evil ทู Remake แต่อาจจะเป็นการรีเมคแบบหนึ่งต่อหนึ่งด้วย asset ใหม่คล้ายๆกับ Demon's Souls ของเครื่อง พี เอส ไฟว์ เพราะว่าผู้พัฒนาส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยอยากแตะสิ่งที่คุณโคจิมะออกแบบเท่าไหร่ เพราะหลายคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีความหมายอะไรซ่อนไว้หรือเปล่า ซึ่งก็จริงครับ ยิ่งแฟนเฮียแกนี่ยิ่งซีเรียสเรื่องพวกนี้ด้วย ยังไงก็ตามนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ใช่ประกาศอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วกัน ไปกันที่ข่าวต่อไป Yuji Naka ผู้สร้างซีรีส์ Sonic เนี่ยโดนจับข้อหาใช้ข้อมูลภายในในการซื้อขายหุ้น คือเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยมีแหล่งข่าวหลายสำนักในญี่ปุ่นเนี่ยรายงานเข้ามาว่า Yuji Naka co-creator ของซีรีส์ Sonic โดนจับเนื่องจากพบว่ามีการซื้อขายหุ้นของ Square Enix โดยการใช้ข้อมูลภายในช่วงปี สองพันยี่สิบ ช่วงที่เกมเนี่ยกำลังจะพัฒนา Dragon Quest Mobile แล้วก็ Dragon Quest Tag นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการให้คนทั่วไปทราบ แล้วก็เป็นช่วงที่ Yuji Naka เนี่ยพัฒนาเกม Balan Wonderworld ให้กับ Square ด้วย ผู้ตรวจสอบของสำนักอัยการเขตโตเกียวเนี่ยก็พบว่า Yuji Naka เนี่ยกว้านซื้อหุ้นไปมากกว่า หนึ่งหมื่น หุ้น เป็นมูลค่ารวม สองจุดแปด ล้านเยน หรือประมาณ เจ็ดแสน บาทเลย แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าเขาได้ขายหุ้นไปหรือเปล่า Yuji Naka เนี่ยก็โดนจับวันที่ สิบแปด พร้อมกับอดีตพนักงานค่าย Square Enix ด้วยข้อหาเดียวกันอีกสองคน คือสองคนนี้นะครับร่วมกันซื้อหุ้นไปประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านเยนในปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันสิบเก้า จากรายงานเนี่ยก็มีบอกไว้ว่า สองคนนี้ขายหุ้นหลังจากเกม Dragon Quest Tag เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบ ทำกำไรไปเป็นมูลค่าหลายสิบล้านเยนเลย ซึ่งก็คาดว่าสองคนนี้นะครับเป็นคนปล่อยข้อมูลต่อให้ Yuji Naka นั่นเอง เพราะทั้งสองคนเนี่ยมีชื่ออยู่ในเครดิตเกม Balan ด้วย ผมก็ยังมีข่าวแปลกๆเกี่ยวกับเกม Sonic Frontier มาฝากครับ คือ Sonic Frontier เนี่ยโดน review bomb หลังจากยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่าง videogamedunkey ทำรีวิว เรื่องนี้ก็อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักดองกี้ คือเขาเป็นคนที่ชอบทำวิดีโอล้อเลียน แล้วก็พูดถึงเกมใหม่ๆเนี่ย ซึ่งส่วนมากก็จะเน้นไปที่ความไม่เรียบร้อย หรือว่าระบบที่มันไม่ดีนักนะครับ ในสไตล์ที่แดกดันแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้ดองกี้พิเศษก็คือ บางทีนะครับคนส่วนใหญ่แยกไม่ออกว่าเขาชอบเกมจริง หรือว่าหลอกด่าเกมอยู่ ผมเองก็ต้องยอมรับนะครับว่าผมดูเขามานานแล้วบางทีผมก็บอกไม่ได้เหมือนกัน ประเด็นคือวิดีโอล่าสุดของเขาเนี่ยพูดถึงเกม Sonic Frontier ซึ่งก็เป็นการล้อเลียนความไม่เรียบร้อยของเกมตามปกติ แต่ช่วงท้ายเนี่ยเขาเปรียบเทียบคะแนนให้ดูว่าแฟนซีรีส์เนี้ยแม่งอวยเกมขนาดไหน โดยการเทียบคะแนน User Review ของเว็บไซต์ Metacritic กับเกมอย่าง Red Dead Redemption ทู Breath of the Wild และ Elden Ring ที่ได้คะแนนเนี่ยต่ำกว่าทำให้หลายคนไปวิจารณ์ในแง่ลบ จนคะแนน Sonic Frontier เนี่ยตกบนเว็บไซต์ แต่ประเด็นคือมันมีหักมุมครับ ถ้าเราเข้าไปอ่านรีวิวกับ user ดีๆเนี่ย มันจะชัดเจนมากว่าพวกเนี้ยแม่งเป็นแฟนของช่องดองกี้ แต่มันก็มีจุดแปลกๆเหมือนกันครับ เพราะว่ามันชัดเจนเกินไปหน่อย สรุปพวกนี้คือ fanboy Sonic ที่ปลอมตัวเป็นแฟนดองกี้ไปรีวิวเกมที่ตัวเองชอบในแง่ลบ เพื่อให้แฟนของดองกี้เนี่ยดูแย่ สรุปง่ายๆนะครับ คือแฟน Sonic บางคนแม่งก็บ้าเกิน ขนาดยอมด่าเกมที่ตัวเองชอบ เพื่อโจมตีคนที่ไม่ชอบเกม Sonic คืองี้นะครับ ผมชอบสไตล์ของดองกี้มากๆ คิดว่าผมเอาไอเดียวัน April Fool มาจากไหนอะแต่คือต่อให้ผมชอบคอนเทนต์เขานะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าผมต้องเห็นด้วยกับเขาทุกเรื่อง อย่างที่เขาทำวิดีโอรีวิวเกม Death Stranding ไฮไลท์จุดแย่ๆของเกมเนี่ย แล้วก็นำเสนอออกมาให้เกมมันดูแย่มากๆ ผมก็มองเลยนะครับว่าแม่งแย่เกินจริงอะเพราะว่าผมเล่นเองแล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์แบบนี้เลย แล้วผมก็ยังชอบเกมเหมือนเดิมด้วยทำให้ผมรู้นะครับว่ามันง่ายแค่ไหนที่จะนำเสนอให้อะไรสักอย่างเนี่ยมันดูแย่สำหรับคนที่ไม่เคยสัมผัสด้วยตัวเอง สิ่งที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ก็คือ ดูรีวิวจากคนที่เชื่อถือเนี่ยก็เป็นเรื่องดีครับ แต่วิธีเดียวที่จะตัดสินเกมได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือการเล่นด้วยตัวเองนี่แหละ เพราะว่านิสัยวิธีการเล่นและความชอบแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วถ้าคุณชอบก็ชอบไปครับ อย่าให้คนอื่นมาเปลี่ยนความคิด ไปกันที่ข่าวต่อไป Activision Blizzard หยุดการจำหน่ายเกมในจีน หลังมีปัญหากับ NetEase สองค่ายนี้ก็ทำธุรกิจร่วมกันมา สิบสี่ ปีแล้วนะครับ แต่อยู่ๆก็ตัดความสัมพันธ์ไป โดยไซมอนซูประธานค่าย NetEase แผนกการลงทุนและหุ้นส่วนระหว่างประเทศ ได้ออกมาบอกบนเว็บไซต์ LinkedIn ว่า ผมรู้สึกเสียใจมากที่จะไม่สามารถเข้า Account World of Warcraft ของตัวเองได้ภายในปีหน้า สักวันหนึ่งถ้าผมสามารถบอกเบื้องหลังได้ทั้งหมดเนี่ย ทั้งผู้พัฒนาเกมและเกมเมอร์ทั่วไปจะเข้าใจมากขึ้นเลยว่า การทำตัวสถุนเนี่ยมันสร้างความเสียหายได้มากขนาดไหน ผมรู้สึกเซ็งแทนคนที่จะไม่สามารถเล่นเกมได้เพราะเรื่องนี้เลย ในการสัมภาษณ์ต้นฉบับเขาก็ใช้คำว่า jerk เลยนะครับ ก็น่าจะแปลได้ประมาณนี้แหละ หมายความว่าภายในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมปีหน้า เกมอย่าง World of Warcraft Hearthstone StarCraft แล้วก็ Diablo เนี่ย จะไม่สามารถเล่นได้ในประเทศจีนอีกต่อไป แต่ทางประธานค่าย Blizzard อย่างไมค์อิบาระก็ออกมาบอกว่าจะพยายามหาทางอื่นเพื่อให้ผู้เล่นชาวจีนเนี่ยสามารถเข้าถึงเกมได้ต่อไป ซึ่งก็น่าจะเป็นการทำสัญญากับบริษัทอื่นแทน เรื่องนี้ก็ถือว่าน่าจับตามองเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบไปถึงประเทศอื่นด้วย เนื่องจากจีนเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากสำหรับบริษัทเกมขนาดใหญ่ ไปกันที่ข่าวต่อไป NCsoft ประกาศเปิดตัวเกมใหม่ Project Triple L เป็นเกมแนว Open World เอ็ม เอ็ม โอ Shooter ธีมไซไฟ เกมนี้ก็ยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการเลยนะครับ จากที่เห็นเนี่ยก็จะมาในมุมมอง Third Person Shooter ในโลกอนาคตที่ล่มสลาย ผู้เล่นจะต้องต่อสู้กับศัตรูที่เหมือนจะเป็นเอเลี่ยน โดยการใช้ความสามารถพิเศษอย่าง missile ติดไหล่ อุปกรณ์สร้างโล่ แล้วก็ยังสามารถล่องหนได้ด้วย gameplay หลักๆผมให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันคล้ายๆกับเกมอย่าง The Division นะครับ คือมีการหลบหลังที่กำบัง แล้วก็สู้กับศัตรูที่ทนกระสุนมากๆ บางทีก็ต้องเล็งจุดอ่อนที่มันไม่มีเกราะด้วย อีกระบบที่เจ๋งคือมีหุ่นยนต์ให้ขับด้วย โดยหุ่นพวกนี้ก็สามารถ hijack ของศัตรูมาใช้ได้ด้วย จากการโยน อี เอ็ม พี เข้าไปแล้วก็เข้าไปแฮก ตอนจบ gameplay ก็มีการโชว์อะไรสักอย่างนะครับ เปิดประตูมิติมาด้วย ซึ่งผมก็ยังงงกับพล็อตของเกมนี้เหมือนกันว่ามันจะมายังไงกันแน่ ทางผู้พัฒนาก็ยังไม่เปิดเผยเนื้อเรื่องเท่าไหร่ด้วย gameplay อันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยก็เป็นเวอร์ชันระหว่างการพัฒนานะครับ เพราะงั้นก็จะมีบางอย่างที่จะดูไม่เรียบร้อยบ้าง อย่างแอนิเมชันที่มันข้าม keyframe หรือไม่ก็เอฟเฟกต์บางอย่างที่มันยังไม่ครบเท่าไหร่ แต่โดยรวมผมคิดว่าเกมนี้น่าสนใจมากนะครับ ปัญหาคือมันเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ เนี่ยแหละ ก็ต้องลุ้นต่อไปครับว่าจะเป็นที่นิยมไหม ไม่งั้นโดนตัดการ support เร็วแน่นอน โดย Project Triple L คาดว่าจะวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับเครื่องคอนโซลและ พี ซี ครับ คือเขาไม่ได้บอกมานะครับว่าเครื่องไหนบ้าง ไปกันที่ข่าวต่อไป เกม จี ที เอ เกือบได้รับการดัดแปลงเป็นหนัง นำแสดงโดย Eminem แต่โดน Rockstar เนี่ยปฏิเสธ ข้อมูลนี้ก็ได้มาจากนักข่าวของเว็บไซต์ Eurogamer อย่าง Kirk Ewing ที่บอกว่าเคยสัมภาษณ์แซมเฮาเซอร์ co-founder และประธานคนปัจจุบันของค่าย Rockstar เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะดัดแปลงเกมเป็นหนัง ช่วงที่เกม จี ที เอ ภาค สามเนี่ยเพิ่งวางจำหน่ายใหม่ๆ โดยมีการบอกไว้ว่า จริงๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าควรเล่าไหม คือมีโปรดิวเซอร์คนหนึ่งในลอสแองเจลิสเนี่ยติดต่อมาหาผมตอนตีสี่บอกว่าเคิร์กเราได้ Eminem มาเป็นนักแสดงหลัก และได้โทนี่สกอตเป็นผู้กำกับ ห้าล้านดอลลาร์ตอนนี้เลยสนใจป่ะ ผมเลยลองโทรหาแซมนะครับ แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ถามเขาว่าสนใจไหม แต่เขากลับตอบมาทันทีว่า ไม่อะ แล้วก็ไม่ยอมคุยต่อเรื่องที่จะดัดแปลงเกมตัวเองเนี่ยให้เป็นหนังด้วย เพราะว่า Rockstar มองว่าเกมตัวเองเนี่ยใหญ่กว่าหนังอยู่แล้ว คือถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นช่วงที่ จี ที เอ ภาค สาม เนี่ยออกใหม่ๆ มันก็ต้องย้อนกลับไปช่วงปี สองพันหนึ่ง เลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยกับชื่อของโทนี่ สกอตเนี่ย คือเขาเป็นผู้กำกับหนังอย่าง Top Gun นั่นเอง คือเกมดังอยู่แล้วถ้าทำหนังออกมางันๆเนี่ยหรือไม่สนุกเนี่ย อาจจะทำให้เสียชื่อเกมไปด้วยนะครับ เลยอาจจะไม่ยุ่งดีกว่า ยังไงก็ตามอันนี้ก็ยังเป็นแค่ข่าวลือจากนักข่าวภายในนะครับ ไม่ได้รับการยืนยันจาก Rockstar อย่างเป็นทางการ ไปกันที่อัปเดตต่อไป แฟนๆล้อเลียนโปเกมอน Scarlet กับ Violet หลังจากปล่อยเกมในสภาพที่ไม่เรียบร้อย และมีปัญหามากมายในวันเปิดตัว ผมก็ไม่ใช่แฟนเกมโปเกมอนนะครับ แต่เห็นคนแชร์บั๊กแปลกๆ ตลกๆ เกี่ยวกับเกมนี้เยอะมากเลยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เรื่องที่คนพูดถึงมากที่สุดก็คือเหมือนเกมเนี้ยจะมีปัญหาในการรันบนเครื่อง Switch อย่างราบรื่น เพราะบางทีนะครับจะมีการกระตุกและ pop-up อย่างชัดเจน ส่วนเรื่องความไม่เรียบร้อยคือ เอ็น พี ซี เนี่ยเดินทะลุกันหน้าตาเฉย เวลาขี่โปเกมอนเนี่ยบางทีก็ไม่ render โมเดล จนทำให้เหมือน Crazy Frog แบบนี้ เวลาจับโปเกมอนเนี่ยก็ติดอยู่ในกำแพง แล้วก็เหมือนกับว่าเขาจะลืมใส่ระบบฟิสิกส์นะครับ เวลากระโดดถอยหลัง มันเลยสามารถไต่กำแพงได้แบบ Skyrim แบบนี้ ทำให้มีหลายคนนะครับตั้งคำถามว่ามันเป็นเพราะว่า Switch เนี่ยมีพลังน้อยเกินไปที่จะรันเกมนี้หรือเปล่า แต่ก็มีคนรีบออกมาบอกเลยนะครับว่าไม่น่าจะใช่อ่ะ น่าจะเป็นเกม Optimize ไม่ดีมากกว่า เพราะเกม Open World เกมอื่นอย่าง Breath of the Wild เนี่ยก็รันได้อย่างไม่มีปัญหาบนเครื่อง Switch จริงๆผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ ปกติ Nintendo เนี่ยจะเป็นค่ายที่ไม่ยอมปล่อยเกมในสถานะที่ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ส่วนถ้าใครอยากดูบั๊กแปลกๆเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ย ผมแนะนำให้ดูบน YouTube หรือ Twitter ได้เลยครับ คือแม่งมีเยอะมากอะ ล่าสุดก็เพิ่งมีอัปเดตเข้ามานะครับว่าเหมือนมีหลายคนเนี่ยพยายามขอเงินคืนบน Nintendo eShop กันแล้ว ไปกันที่ข่าวต่อไป ประธานค่าย Xbox ประกาศเลื่อนวันวางจำหน่ายเกม Starfield กับ Redfall เพราะว่ามองว่าเป็นสิ่งที่ควรทำ อันนี้ผมว่าไม่เกินคาดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า Starfield เนี่ยคอนเซปต์เกมมันดูใหญ่มากเลย ให้สำรวจดาวใหม่ๆได้เป็นพันดวงเงี้ย คือมันไม่น่าจะทำเสร็จ และอยู่ในสถานะพร้อมวางจำหน่ายภายในปีหน้าแน่ๆ ส่วน Redfall ก็เป็นเกมแนว Team Based เอฟ พี เอส ต่อสู้กับแวมไพร์ที่มีแฟนๆ Xbox หลายคนเนี่ยรอคอยอีกเกมเหมือนกันนะครับ เกมนี้ก็น่าจะโดนเลื่อนไปด้วยเหตุผลเดียวกันแหละผมว่า คือฟิลสเปนเซอร์ประธานของ Xbox เนี่ยก็ได้ออกมาบอกในการให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ The Verge ว่า จะเรียกว่าเป็นการตัดสินใจเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียว อย่างน้อยก็สำหรับผม มันไม่ใช่ตัวเลือกที่ว่าจะเลื่อนวันวางจำหน่ายของเกมออกไป หลังจากทีมงานเนี่ยใช้เวลามากมายกับการทำโปรเจกต์นี้ เพื่อที่จะปล่อยเกมเวอร์ชันที่ไม่ใกล้เคียงกับที่คาดหวังไว้ ตอนนี้มันอยู่ระดับที่ว่าเราเคยปล่อยเกมในสภาพไม่เรียบร้อยมาก่อนตามกำหนด แล้วเราได้เรียนรู้ประสบการณ์อันมีค่ามาก ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ Halo Infinite กับ Halo The Master Chief Collection นะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยของค่ายนี้ คือ Halo Infinite เนี่ยขนาดเลื่อนแล้วเลื่อนอีก เกมก็ออกมาดีนะครับ ปัญหาคือคอนเทนต์น้อยจนโดนด่าอยู่ดี คือฟิลสเปนเซอร์ก็ยังบอกต่อด้วยว่า ถ้ามองในแง่ดีเนี่ย ลองดู Starfield มันเป็นเกมที่ใช้เวลาพัฒนามานานมาก และใช้ทรัพยากรไปมหาศาลสำหรับเกมซีรีส์ใหม่ การให้เวลาทีมงานพัฒนาจนกว่าจะพอใจเนี่ย มันน่าจะเป็นเรื่องที่ควรทำ แน่นอนว่าการตัดสินใจเนี้ยส่งผลกระทบต่อยอดขาย รวมถึงเรื่องการเงินแน่นอน ถ้าดูจากประวัติที่ผ่านมาผมว่าฟิลสเปนเซอร์เนี่ยเชื่อถือได้อยู่ครับ เขาเป็นคนที่ทำให้ Xbox เนี่ยยังอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ และผมว่าการเลื่อนเกมออกไปก่อนเนี่ย ถ้ารู้ว่ามันไม่เรียบร้อยมากๆเนี่ย น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับ แต่เราก็เคยเห็นตัวอย่างเกมที่เลื่อนแล้วเลื่อนอีก แต่สุดท้ายเปิดตัวออกมาเนี่ยมันก็ยังไม่เรียบร้อยอยู่ดี ยัง Cyberpunk อยู่ เพราะงั้นก็อย่าเพิ่งคาดหวังว่าเลื่อนแล้วจะออกมาดีครับ ไปกันที่ข่าวต่อไป Square Enix จดทะเบียนเครื่องหมายการค้า Paranormasight กับ The Portopia Serial Murder Case อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ น่าจะเป็นเกมใหม่ The Portopia Serial Murder Case เนี่ย จะเป็นเกม Action Adventure ออกแบบโดยผู้สร้าง Dragon Quest Series อย่างยูจิโฮริ วางจำหน่ายครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดสาม อันนี้ก็อาจจะเป็นเวอร์ชันรีเมคหรือว่า remaster นะครับ ซึ่งถ้าใครยังจำได้ช่วงไม่นานมาเนี้ย ค่ายนี้ก็เพิ่งทำให้แฟนๆ Parasite Eve เนี่ยเซ็งกันไป จากการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า Symbiogenesis ทำให้คนส่วนใหญ่นะครับนึกว่าเป็น Parasite Eve ภาคใหม่ ปรากฏว่าแม่งเป็นโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที ซะงั้น ในด้านของค่ายอื่นก็จะมีการจดทะเบียนเหมือนกันครับ อย่าง Koei Tecmo เนี่ยก็จะมีการจดทะเบียนเกี่ยวกับ Metaverse เนี่ยหลายซีรีส์เลย อย่างไดโคไคจิได ฮาโด มูโซ นิโอ เซนโกกุชิ แล้วก็ซุยโคเดนด้วย ส่วน Bandai Namco เนี่ยก็มีการจดทะเบียนโลโก้กับเกมใหม่สี่อันคือ Enray X-Cycle Hook and Kaiju และ Shigeru Planet ไปกันที่ข่าวสุดท้ายของสัปดาห์นี้ มาจบกันด้วยข่าวแปลกๆเช่นเคยครับ ผู้เล่น Warzone ทู พอยต์ โอ เนี่ยค้นพบวิธีการใช้ระบบพูดระยะไกลอย่างสร้างสรรค์ ผมเห็นหลายคนนะครับบอกว่าระบบเนี้ยแม่งเป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งที่สุดใน Warzone ทู แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นนะครับ มันคือระบบ Proximity Chat ที่จะทำให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยสามารถพูดคุยกันผ่านไมโครโฟนได้ ไม่ว่าจะเป็นทีมเดียวกันหรือว่าศัตรู โดยออปชันนี้ก็จะเปิดเป็น default นะครับสำหรับเวอร์ชันคอนโซลทำให้มีผู้เล่นหลายคนเนี่ยใช้ระบบนี้แบบสร้างสรรค์เกินคาด มีตั้งแต่เรื่องซึ้งๆนะครับไปจนถึงการหักหลังแบบโคตรโหด ไม่ว่าจะเป็นการชวนศัตรูคุยแบบชิวๆแล้วปรากฏว่าเข้าขากันได้ดีก็เลยไว้ชีวิต บางคนก็เนียนพูดนะครับเหมือนกับอยู่ทีมเดียวกันไปเลย แล้วก็หลอกให้อีกทีมหนึ่งเนี่ยมาโดนยิง บางทีมฉลาดหน่อยนะครับก็ตะโกนแผนปลอมออกมาว่าจะไปตรงนู้นไปตรงนี้ ให้ทีมอื่นเนี่ยเข้าใจผิด แล้วก็คุยแผนจริงกันในโปรแกรมอื่น อันที่ไม่ใช่แผนการเนี่ยก็จะมีการที่โดนเพื่อน หรือว่าญาติที่อยู่ในห้องนะครับตะโกนบอกตำแหน่งให้ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยรู้ว่าอยู่ตรงไหน และอันนี้คืออันที่ผมชอบที่สุดครับ คือแม่งตั้งบอยแบนด์กันเลย
Fun.
You say
I want it that way.
คือ Proximity Chat เนี่ยช่วยให้เกมนี้มีสีสันขึ้นมาครับ แบบพอศัตรูพูดกับคุณได้เนี่ย มันทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าคนที่อยู่ปลายทางเนี่ยแม่งก็ผู้เล่นแบบคุณนั่นแหละ แต่เอาจริงๆนะครับ ผมว่าที่แม่งเจ๋งที่สุดก็คือ Modern Warfare ทู เนี่ย มันจัดเต็มสิ่งที่เกมอื่นสมัยนี้นะครับ อย่าง Overwatch กับ Battlefield เนี่ยพยายามจะตัดทิ้ง สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นเกม Modern Warfare ทู ปี สองพันเก้า บน Xbox Live เนี่ย นี่แหละครับ Call of Duty ที่แท้จริง
I hope all you have gay sons on the other team.
G G's boys.
Yes, like dick, bro, for choking that lead.
Bro, you're fucking dog shit, man.
You suck dick.
You out here in the bottom of the your scoreboard starting to talk some smack.
Oh, Derp the clown. Your name is Clown, dude. You're a clown.
และนั่นคือข่าวทั้งหมดที่ผมอยากจะนำมาเสนอในสัปดาห์นี้ แล้วก็เข้าใกล้ช่วงปลายปีกับงาน The Game Award กันแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้โหวตให้เกมที่ตัวเองเชียร์เนี่ย ก็สามารถเข้าไปโหวตกันได้ในเว็บไซต์ของงานเลยครับ ผมก็มีเรื่องนึงอยากจะขอให้ทุกท่านช่วยนะครับ คือหมวดอื่นเนี่ยอยากโหวตอะไรก็แล้วแต่เลย แต่ในหมวด Content Creator เนี่ย ถ้าไม่รู้จะโหวตให้ใครดี ผมอยากจะขอให้ทุกคนลงคะแนนให้นีเบลหน่อยนะครับ คือเขาเป็นนักข่าวบน Twitter ที่เอาข่าวหลุดกับข่าวลือภายในวงการเนี่ยมาแชร์เยอะมาก ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าพวกข่าวหลุดข่าวลือที่ผมเอามาใช้ในวิดีโอหลายอันเนี่ยก็มาจากเขานี่แหละครับ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เขาก็เพิ่งประกาศจะเลิกเป็นนักข่าวไปนะครับ แล้วก็อยากจะเอาชีวิตเนี่ยไปโฟกัสกับอย่างอื่น คือผมอยากให้เขาได้รับรางวัลเนี้ยเพื่อที่จะได้รู้ว่ามีคนยังตามผลงานเขาอยู่ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็อยากจะขอบคุณเหล่าสมาชิกช่องทั้งเก่าและใหม่ รวมถึงทุกท่านที่ donate ผ่าน Super Thanks ด้วยนะครับ คือถ้าใครยังไม่สะดวกเนี่ยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าแค่ช่วยกันกดไลค์ก็ถือเป็นการสนับสนุนที่มากพอแล้วครับ ผม Lockon Starfish ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
今日ほら揺れるあの子、鉄塔から見てる私、清潔ただうつろな手で掴むやわけね。今日ほら見てるあの子、鉄塔から落ちる私、現実。